เขาก็ไปชวนแม่ให้ออก แต่แม่หนีออกมา
อืม
เขาก็เลยเอาพี่สาว
เอาเนี่ย
อ๋อ
นั่นแหละเขามาเรียกปกติแต่ว่าเขานอนนิ่งไงไม่ตื่น
ปกติรถเขามาจอดอย่างเงี้ยไหมครับ เคยเห็นไหม
ไม่เคยเห็น
มาจอดได้กี่วันแล้ว
แต่ เพิ่งมาจอดวันเนี้ย
ช่วงกี่โมงอยู่
เห็นพระในวัดบอกมาช่วงบ่ายเลยช่วงบ่ายคือเขาใช้ชีวิตของเขาปกติ แต่ว่าจะมาสตาร์ทเครื่องตอนที่พระทำวัดสวดมนต์เสร็จแล้วประมาณช่วง6 โมง ก็พระก็ไม่มีใครสนใจแล้วก็ขึ้นกุฏิอะไรก็แยกย้ายกันไป แต่ครั้นี้3 ทุ่มเนี่ยต้องมาปิดประตูวัด แล้วก็มาดู แล้วก็โทรแจ้งผู้ใหญ่ให้มาดูตอนแรกนึกว่าจะหลับ
อืม
ตอนแรกนึกว่าแต่นอนเพราะว่าเห็นผู้หญิงฟุบลงไปไงนึกว่าแต่เขานอนหรือเปล่าเพราะเขากินเบียร์ด้วย
ตอนกลางวันเห็นเขาเดินลงมาจากรถไหมครับสองคนเลย
ใช่ใช่ ใช่ก็เห็นเขาเดินเข้าห้องน้ำเพราะตรงนั้นมันเป็นห้องน้ำ
มี
ไปสำนักคุมประพฤตินะคะ
ครับ
เขาก็ไปทำเอกสารหมดแล้วนะคะ แต่ทีนี้ อยู่ดีๆ เมื่อวานเขาก็ยังดีๆอยู่ค่ะ เขาก็พาไปงานศพญาติ พาไปช่วยงานพากลับมาบ้าน ทุกอย่างปกติหมดเลยจนกระทั่งเมื่อเช้าเขาไปส่งหนูทำงาน เขาก็กลับไปทำงานที่ไฟฟ้า หลังจากนั้นเขาก็กลับไปที่บ้าน แล้วเขาก็ไปชวนแม่ให้ แต่แม่หนีออกมาเขาก็เลยเอาพี่สาวออกมา
อืม
แต่คือเขาแต่หนูไม่รู้นะ
คนในรถนี่เป็นพี่สาว
ใช่
อ๋อ
แต่ทีนี้ก็เลยเหมือนถามเลยโทรไปถามที่ทำงานเขาก็บอกว่าที่ทำงานเขาไม่มีอะไรเลยเป็นไปไม่ได้เพราะเขาที่ทำงานแหละพยายามจะช่วยเขา จากคดีรถชน ขับรถชนคน
อ๋อ ก็คือว่าเขาตอนตำรวจออกหมายจับมาแล้วเขาเกิดจากความเครียด
ตอนนั้นเขาก็บอกว่าเขาไม่เครียดนะคะเพราะว่าเขาบอกว่าไม่เป็นไรเคลียร์ได้
เขาไม่เครียด อืม แล้วทำไมพี่สาวเขาถึงมาด้วยครับ
ไม่รู้ว่าเขา ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะว่าตอนนั้นเขาเกิดอารมณ์อะไร พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยแล้วเขาก็เหมือนดิ่ง
ฮะชื่อนามสกุลพี่โก
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ